SCB เองเนี่ยเท่าที่เราแกะไส้ในพอร์ตสินเชื่อเขาดูเนี่ย หลังๆเนี่ยปัญหาเริ่มตกไปอยู่กับกลุ่มลูกค้าที่เป็นสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ที่เขาเร่งตัวขึ้นมาก่อนหน้านี้เรามองว่าปีนี้ SCB เองเนี่ยน่าจะเติบโตได้ตามเศรษฐกิจนะในเชิงพอร์ตสินเชื่อของเขา นะครับแล้วเพราะหลักๆเขามีพอร์ตลูกค้าบ้านเยอะ
เอาละครับขอขยับมาต่อที่
ครับ
SCB ขวัญใจแฟนๆ
ครับ
รายการ Money Plus Special เลย ถามเยอะมากเลยนะครับ มองยังไงครับต่อตัว SCB ครับ คุณไอซ์
โอเค SCB เนี่ยชอบน้อยกว่านะเมื่อเทียบกับ บี บี แอล
ครับ
นะครับอ่าหลักๆเนี่ยหนึ่งก็คือว่าเรามองกำไรปีนี้เติบโตช้ากว่า นะครับเรามองกำไรจะโตแค่ประมาณ
อืม
เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปีหน้าประมาณ
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าเหตุผลหลักๆเนี่ยก็มาจากแนวโน้มการตั้งสำรองที่ผมว่าจะยังอยู่ในขาสูง นะครับไม่ได้ลดลงได้เยอะนะฮะเพราะว่า
อืม
SCB เองเนี่ยเท่าที่เราแกะไส้ในพอร์ตสินเชื่อเขาดูเนี่ย หลังๆเนี่ยปัญหาเริ่มตกไปอยู่กับกลุ่มลูกค้าที่เป็นสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ที่เขาเร่งตัวขึ้นมาก่อนหน้านี้ นะครับ
อืม
อันนี้น่าจะเริ่มเห็นผลกระทบในในปีนี้เป็นต้นไป นะฮะเพราะว่าแบงก์เช่าซื้อหลายๆแบงก์ก็ก็เร่งยึดรถมาขายนะครับ SCB ก็เป็นหนึ่งนั้นนะครับเพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้เขารุกค่อนข้างมากนะครับ อันที่สองเนี่ยก็คือว่าพอ SCB แตก แตกรายย่อยออกมาเนาะมีมีบริษัทมียานลูกเยอะแยะเลย นะครับเราเองเนี่ยเป็นกังวลข้อหนึ่งก็คือว่า
อืม
ตัวต้นทุนการดำเนินงานนะฮะที่เราเรียกกันว่า cost to income เนี่ย มันมีโอกาสที่จะสูงนะเพราะว่าแต่ละอันก็ต้องการ recruit คนเพิ่มเนาะต้องลงทุนใน
อืมอืมอืม
ไอ ที เพิ่มต้อง มี ซี อี โอ หลายคนเลย นะฮะมันจะมี cost ตรงนี้ที่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับแล้ว
อืม
ยานลูกแต่ละอันเนี่ยต้องใช้เวลาในการออกดอกออกผล นะครับกว่าที่ธุรกิจใหม่ๆที่เขาไปทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจำนำทะเบียนนะครับ ทำพวกสินเชื่อส่วนบุคคลหรือว่า Digital Lending เนี่ยหลายๆอันเนี่ย ค่อนข้างเยอะเนี่ยต้องใช้เวลา สองถึงสาม ปีนะกว่าที่เราจะเห็นว่าว่าไปรอดจริงหรือเปล่าหรือว่าดีจริงหรือเปล่า นะครับงั้นก็เราก็ขอรอดูก่อนนะครับสำหรับตัว SCB เนี่ยใน part นี้นะฮะ
อืม
ส่วนส่วน ข้อดีบ้างนะฮะก็คือว่าเรามองว่าปีนี้
ครับ
SCB เองเนี่ยน่าจะเติบโตได้ตามเศรษฐกิจนะในเชิงพอร์ตสินเชื่อของเขา นะครับแล้วเพราะหลักๆเขามีพอร์ตลูกค้าบ้านเยอะ นะฮะปีนี้ก็ได้เป็นอีกปีหนึ่งที่ที่ที่คนซื้อบ้านกันเยอะนะฮะดูอิงจากกลุ่มอสังหานะครับที่มีการเปิดตัวโครงการใหม่เยอะ นะครับแล้วก็มียอดโอนที่น่าจะจะทำได้ดี นะครับแล้วก็ค่อนข้างบูและเศรษฐกิจก็ฟื้นตัวขึ้นมานะครับรวมถึงฝั่ง corporate loan ที่เขาเองก็มี relationship กับบริษัทใหญ่ๆที่ที่เยอะเหมือนกัน นะครับก็ในเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราเห็น loan growth ของ SCB ในระดับ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ทำได้ในปีนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวช่วยในการเติบโตของกำไรในปีนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า SCB เองเนี่ยเมื่อก่อนก็แพงนะฮะ แล้วก็เทรดอยู่ valuation ค่อนข้างสูงนะ price to book เกือบหนึ่งตอนนี้ก็โดนโดนลดระดับ
ครับ
valuation ลงมาเยอะเหมือนกันละอยู่ ศูนย์จุดเจ็ดเท่า
อืม
เอง price to book นะครับแต่ว่าถ้าชำเลืองมอง
ครับ
อาร์ โอ อี อาร์ โอ อี ก็ แปดเปอร์เซ็นต์ กว่านะ ก็ก็จะสูงกว่า
อืม
บี บี แอล ไม่ได้มากนักนะเพราะฉะนั้น
ครับ
เทียบกันในเชิง valuation กับ อาร์ โอ อี เนี่ยมันไม่ได้มีส่วนต่างกันเยอะเหมือนกับ บี บี แอล ที่เราพูดเมื่อกี้นะครับ
ครับ เอาละครับ SCB X ภายใต้สัญลักษณ์ SCB หลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อไม่ซื้อถ้าซื้อให้เป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับ
โอเคเราแนะนำซื้อเหมือนกันนะครับตัวนี้ราคาเป้าหมายปลายปีอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ
ฟังดีๆนะฮะ คุณไนท์บอกชอบ แต่ชอบ SCB น้อยกว่า บี บี แอล ก็แสดงว่าชอบแต่ไม่ติด สาม อันดับแรก ถูกต้องไหมครับคุณไนท์
ครับ ถูกใช่ครับ
นะฮะ คุณไนท์บอกขออภัยนะครับ ชอบครับ แต่ไม่ติด สาม อันดับแรกนะสำหรับ SCB แนะนำซื้อนะครับ เป้าพื้นฐานปลายปี หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งสาม สแกนหุ้นอย่างมั่นใจสร้างกำไรอย่างยั่งยืน เราสแกนหุ้นกันมาแล้ว เรารู้ว่าเราจะสแกนหุ้นอย่างไร เป็นส่วนหนึ่งในการให้ได้หุ้นในเบื้องต้น เพื่อนำไปกลั่นกรองต่อ ทั้งใช้สูตรสแกน ทั้งได้หุ้นเด่นจากที่ต่างๆเนี่ยได้มาแล้วอย่าเพิ่งเอาไปวางแผนเทรดเลยนะ ยังนะ ควรจะมีกระบวนการใส่ตะกร้า ใส่ตะแกรงกลั่นกรองอีกหลายขั้นเลย ผ่านแปดด่านแล้วเอาไปวางแผนการเทรดได้เลยไหม ไม่ครับ ยังครับ เอามากรองอีกขั้นหนึ่งด้วยกระบวนการ back test จาก indicator เสร็จแล้วนะครับ นะมาดูครับ เพราะว่าการ screening เนี่ยมันมี scoring ด้วย ได้หุ้นมาเป็นปึกเลย ใส่ตะแกรงแล้วล่อนมาเหลือ สาม ตัว ห้า ตัวเนี่ยมันมีคะแนนออกมาด้วย เราจะได้เลือกว่านะเราควรจะลงทุนหุ้นตัวไหน นะน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนนะจำนวนเงินจำกัดก็ไม่ต้องลงทุกตัว ดูคะแนนที่อันดับหนึ่งอันดับสองหรือถ้ามีตังเราก็อาจจะเวทน้ำหนักในการลงตาม scoring ที่ได้หลังจากผ่านขั้นตอนในการสกรีนก็ได้ นะหรือพอได้คะแนนเรียบร้อยแล้วเข้าสู่กระบวนการ back test แล้วค่อยไปสู่กระบวนการสุดท้ายคือการวางแผนการเทรดเพื่อหาจุดซื้อจุดขายจุด cut นะอันนั้นก็จะเป็นกระบวนการที่นะครบในเบื้องต้นซึ่งเป็นระดับพื้นฐานก่อนที่จะเข้าทำการเทรดหรือเข้าทำการลงทุนในหุ้นนะครับฉะนั้นทั้งศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ประสงค์อยากจะเรียนย้อนหลังสามารถติดต่อโดยตรงผ่านทางแอดมินของเราง่ายๆก็คือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนี่แหละครับง่ายที่สุดนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนะครับอันนี้ง่ายสุดเลย นะง่ายสุดเลยหรือว่าติดต่อโดยตรงผ่านทางนะ ไลน์ ครับ นะพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็สามารถที่จะติดต่อโดยตรงนะกับทางทีมแอดมินได้เลยนะครับ ส่วนท่านที่ถามนะครับหนังสือครับ นะก่อนจะมีล็อตใหม่นะครับต้องบอกว่าล็อตนี้ก็ยังคง น่าสนใจนะครับนะสำหรับ นะโปรสิบหกนะครับขออนุญาตแนะนำโปรเดียวครับถ้าท่านยังไม่มีทั้งสามเล่มก็แนะนำโปรเดียวครับเพราะว่าราคาได้ส่วนลดส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกอีกสามชิ้นจากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วยเจาะลึกเข้าใจง่ายจัดเต็มสายเทคนิค Candlestick Charting เล่มซ้ายเล่มกลาง Chart Pattern และเล่มขวา Elliott Wave Trading นะครับ นะสนใจเชิญนะครับสั่งซื้อหนังสือดีจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ผ่านทาง Money Plus Special ของเราได้นะสแกน คิว อาร์ Code เมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ติดต่อโดยตรงกับทางแอดมินได้เลยนะครับ